อาม่า Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you. มีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงตลอดไป
เฮ้ย คนถือเค้กก็ไม่ยกมือไหว้เลยอ่ะ
อ่ะคนถือเค้กอยู่นี่
ไม่เป็นไรกู
ขอจงเจริญ
อ่าขอให้สวยแข็งแข็งยาวๆอายุเยินแข็งอายุแข็งแข็งเฮ้ยไม่ใช่
แข็งแรงคือแข็งแรงเหรอ
แข็งแรงไง จำบางทีคุ
บอกว่าสมองไปก่อนไง
เออ
นี่ดูคนฟังเนี่ยมันบ้ามันเบื่อมาก
ขอให้แข็ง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 คือแข็งแรง
อ้าวเป่าหน่อย
ยาวๆคือ
แข็งแข็ง
อายุเยอะเย็นยาว
อายุยืนยาว
สมองขอให้ปลอดโปร่ง
บอกขอเออ
ไม่ขอให้แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยสปอน